สวัสดีค่ะเพื่อนฝูงเมามอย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 วันนี้ฟาดปากแดงเข้าครัวนะคะจะมาทำอะไรวันนี้นะคะก็จะมาทำครัวซองคือว่าเราเนี่ยได้ดูทีวีของญี่ปุ่นนะคะแล้วเขาก็บอกว่ามีวิธีการทำครัวซองให้เสร็จภายในสามสิบนาทีมาให้ดูกันทีนี้เราก็เกิดความสงสัยที่ว่า ฮาชิงดิ ฮาชิงดิก็เลยแบบเฮ้ยจริงเหรอก็ลองทำดูแล้วแล้วก็ เฮ้ยอร่อยก็เลยอยากจะมาบอกต่อค่ะว่ามันโอเคนะเฮ้ยมันมันดีอ่ะมันดีอ่ะก็ จะมาบอกให้ทำกันนะคะวันนี้ซึ่งปกติเนี่ย ถ้าคนที่ ทำเบเกอรี่ได้ก็คงจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าการทำครัวซองนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งยากวุ่นวายมีวิธีการเยอะแล้วก็แบบขั้นตอนมันค่อนข้างจะยุ่งยากมากๆแต่ว่าที่เราจะมาสอนวันนี้ง่ายมากจริงๆและอร่อยด้วยนะจ๊ะจะบอกให้แม้ว่ามันอาจจะแบบไม่ไม่แบบเฮ้ยไม่เหมือนตามร้านอะไรอย่างนี้แต่ว่า มันมันโอเคเลยนะแก ทีนี้อุปกรณ์เขาเรียกอะไรวัตถุดิบที่จะทำมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีหนึ่ง แป้งที่เอาไว้ใช้ทำแพนเค้กนะคะแป้งที่เขา mix มาแล้วเพราะว่าในรายการทีวีเขาบอกว่าปกติเนี่ยมันจะต้องเอาแป้งมาผสมน้ำตาลมาผสมผงฟูผสมอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนผสมเหล่านั้นเนี่ยมันได้ถูกบรรจุลงมาในแป้งที่เอาไว้ทำแพนเค้กสำเร็จรูปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้แค่ตัวนี้ได้เลยและก็จะมีเนย เนยนะคะนมนมที่ใช้ดื่มนี่แหละและก็พายชีสอันนี้ เนื่องจากว่าเราทดลองทำกินไปแล้วครั้งหนึ่งเราซื้อมาแพ็คหนึ่งมันมีสองแผ่นก็ทำกินไปแล้วแผ่นหนึ่งมันก็เหลือแผ่นเดียวก็คืออันนี้หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ค่ะที่เราซื้อมามันจะเป็นแบบแช่แข็งนะคือมันจะเป็นแป้ง เป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยเอาไว้ทำพายก็ ให้ใช้แป้งอันนี้นะคะซื้อแบบแช่แข็งมาแล้วก็เอาออกมาละลายให้มันนิ่มๆอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ทีนี้วันนี้จะมาทำแบบ double สูตรเพราะว่าสูตรในในสูตรในทีวีนะเขาบอกอีฉันอย่างนี้ว่าใช้แป้งแพนเค้กห้าสิบกรัมนมหนึ่งช้อนโต๊ะเนยที่ละลายแล้วหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็พายชีสครึ่งแผ่นก็คือพายชีสอันเนี้ยตัดครึ่งหนึ่งแต่ว่า ด้วยความที่เราไม่อยากจะเก็บมันแค่ครึ่งเดียวแล้วก็คือทำทีเดียวก็ทำให้หมดไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่สูตรเป็นสองเท่าของที่รู้มาแล้วก็ในส่วนของไส้นะคะอันนี้ก็คือ แล้วแต่ว่าชอบอะไรอย่างเช่นว่าชอบ ชีสชีสกลมๆก้อนๆนึกออกใช่ไหมก็ใช้จะใช้ชีสแบบนั้นพันก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้อะ whatever แบบชอบอะไรก็ใส่นั้นแต่วันนี้ที่เราจะทำนะคะเราจะใส่ sausage ก็คือไส้กรอกนั่นเองเพราะว่าเด็กๆชอบเราก็ชอบเหมือนกัน วิธีทำง่ายเวอร์เตรียมถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็น ถุงอะไรก็ได้ ถุงอะถุงกระดาษอะเออไม่ใช่ถุงกระดาษถุงอะไรก็ได้ถุงพลาสติกอะค่ะที่มันแบบปิดได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขยำแป้งในนี้กัน ง่าย ตวงแป้งกันเลยจากสูตรที่บอกห้าสิบฉันจะสองเท่าก็คือใช้แป้งอันนี้นะคะหนึ่งร้อยกรัมเอาแป้งนะคะใส่ลงไปในถุงแบบนี้หนึ่งร้อยกรัมจากนั้นค่ะเอาเนยที่มันแข็งๆเนี่ยไปละลายโดยใส่เนยเขาบอกว่าหนึ่งช้อนโต๊ะเราก็จะใส่สองช้อนโต๊ะระหว่างที่เรานะคะกำลังเอาเนยไปละลายอยู่เราก็มาเอานมใส่ลงไป ใส่นมสองช้อนโต๊ะเพราะว่าในสูตรบอกหนึ่งเราจะใส่สองนะคะ นี่ค่ะเนยละลายมาแล้วเป็นอย่างนี้ จากนั้นก็ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะ หลังจากที่เราใส่ทั้งนมแล้วก็เนยแล้วนะคะก็ปิดตรงนี้ หลังจากนั้นก็ขยำจ้ะ ขยำเหมือนนวดแป้งนั่นแหละให้มันเข้ากัน ให้มันรวมเป็นเนื้อเดียวกันเอาลงมาก่อน ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะเสร็จแล้ว จากนั้นง่ายมากเอาพายชีสที่เรามีนะคะ ออกมา พายชีสวางแล้วก็เอาแป้งที่เรานวดไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะแป้งแพนเค้กเอาออกมา หลังจากนั้นนะคะเอามาวางแล้วก็ แผ่ แผ่ประมาณนี้ ให้มันยาวๆลงไปแล้วก็เหลือพื้นที่สองฝั่งตรงนี้ไว้นะหลังจากนั้นค่ะให้เราพับ พับพายชีสลงไปพับพายชีสเข้ามา พับพายชีสเข้าไปห่อมันไว้อย่างนี้หลังจากนั้นก็ กลับด้าน จากนั้นก็ใช้ไม้กลิ้งถ้าใครไม่มีไม้กลิ้งนะคะให้เอา แล็บอะ ถ้าใครไม่มีไม้กลิ้งให้ใช้แล็บเนี่ยค่ะเอาออกมาแล้วก็ติดให้แน่นแล้วก็แลบแลบแลบไปเลยพอเราทำแล็บเสร็จใช่ไหมเราก็สามารถเอาส่วนที่มันสกปรกทิ้งไปได้เพราะว่า ไอ้ข้างในอันเนี้ยมันก็แข็งเหมือนกันแต่ว่าพอดีว่าอีฉันมีอันนี้เราก็จะใช้อันนี้ นวดค่ะ พอแผ่ออกไปได้สักประมาณอย่างนี้นะคะก็พับอีกทีนึง พับครึ่ง เห็นไหมพับครึ่งอีกทีนึง แล้วกลับด้านมัน นี่ หลังจากนั้นก็แผ่อีกทีนึงค่ะให้มันเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆถ้าใครอยากให้มีชั้นๆอีกก็จะลองพับอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ นี่หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการแผ่มัน จนเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ตัดค่ะ ตัด หลังจากนั้นค่ะ ตัดให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ เอา ไส้มาใส่นะ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ครัวซองรุ่นมินิ คือในในทีวีเขาบอกว่าให้ทำไซส์เล็กนะคะ ถ้าทำไซส์ใหญ่แล้วมันจะไม่อร่อยเขาบอกอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าให้ให้ทำไซส์ประมาณเนี้ยเท่าเท่าฝ่ามือเนี่ยค่ะ ระหว่างที่เรากำลังม้วนนะคะ ก็ไปอุ่นเตาเอาไว้ เตาที่จะใช้อบน่ะ จริงๆแล้วอ่ะในทีวีอ่ะเขาบอกว่าให้เอาไปอบใน เตาย่างปลาได้ ตรงที่ย่างปลาครัวญี่ปุ่นมันจะมีที่ย่างปลาใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้เอาไปไว้ตรงนั้นได้ ซึ่งเราอ่ะก็ลองแล้ว แต่ปรากฏว่าเตาย่างปลาของที่บ้านเราอ่ะ มันเป็นรุ่นเก่า แล้วไฟมันก็อยู่ใกล้มาก อยู่ใกล้กับขนมมาก มันก็เลยทำให้ไหม้ แม้กระทั่งว่าในในทีวีเขาบอกว่าให้เอาขนมวางใช่ไหมคะ แล้วก็เอาฟอยล์กระดาษฟอยล์อ่ะวางทับข้างบนแล้วก็เอาเข้าไปอบ เอาเข้าไปย่างอ่ะนะ แต่ว่า ทำกันนั้นก็ไฟก็ใกล้เกินไปจนกระดาษฟอยล์ยังไหม้อ่ะคิดดูดิ ก็เลยรู้สึกว่าทำวิธีนั้นเนี่ยสำหรับเราไม่ work คือเตาบ้านเราไม่ work ก็เลยเอามาทำในเตาอบ ทำในเตาอบคือดี คือ work กว่าเยอะ คือจะบอกว่าสูตรเนี่ยมัน work มากเลยสำหรับคนแบบเราอ่ะ คนที่แบบไม่ชอบการทำเบเกอรี่อ่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าทำอันนี้แล้วมัน เฮ้ยมันง่ายอ่ะ เออ มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะอะไรเงี้ย คือเราเคยลองคิดอยากจะทำครัวซองนะ ที่อยากทำเพราะว่าน้องอายอ่ะเขาชอบกิน เราก็เลยแบบนะ เพื่อลูกอ่ะ ก็แบบอยากจะทำให้ลูกกิน แต่ว่าไปอ่านวิธีทำแล้ว ยอมว่ะ ซื้อกินเถอะลูก รู้สึกแบบว่าไม่ไหวอ่ะ ทำไม่ไหว ยากเกินไป มันยุ่งยากเกินไป ก็เลยพอมาเจอสูตรนี้นะ แบบ เฮ้ย ทำให้ลูกกินดีกว่า อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นลูกเราก็ดูอยู่ด้วยน้องอายนะ เขาก็ดูทีวีอยู่ด้วยนางก็แบบแม่ทำดีแม่ทำดีอะไรเงี้ย เราก็แบบเออเออเดี๋ยวลองทำดู ก็ยังไม่ค่อยสวยนะดูสิยังแอบเละอยู่นะ <laughs> เอานะ แค่นี้ก็ถือว่า มัน สำหรับฉันเนี่ยคำว่าเบเกอรี่กับคุณนายประดิษฐ์เนี่ยนะ มันเข้ามาจูนกันได้นี่ก็เทพแล้วจะบอกให้ จริงๆฉันคิดว่ามันแทบจะไม่มีวันที่จะมาบรรจบพบเจอกันได้ด้วยซ้ำด้วยซ้ำอีฉันกับ เบเกอรี่เนี่ยจริงๆมันมีไส้อื่นไส้แฮมอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะแฮมชีสอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาแฮมเป็นแผ่นๆอะมาแล้วก็ชีสเป็นแผ่นมาวางค่ะแล้วก็ม้วน เออดีๆแต่ว่าเราไม่มีเราไม่ได้ซื้อมาว่ะ ตรงไหนมันแบบเปิดเยอะอีฉันก็แบบเอานิ้วบี้ๆปิดไส้กรอกมันหน่อยนะ แล้วก็ เสร็จ เป็นอย่างนี้ฉันทำมาได้เป็นแบบนี้ค่ะมันก็ไม่น่ารักเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> แต่ก็ถือว่าโอเคแหละจากนั้นก็อบ นี่ เอา cooking sheet มา กระดาษมา ทำไงต่อวางไป แล้วก็ข้างบนมันเนี่ยนะ จริงๆอ่ะถ้าเป็นครัวซอง ตามร้านเขาทำอ่ะ เขาจะต้องเอา ไข่มาทาใช่ไหมข้างบนอ่ะ แต่ว่าวันนี้ เราดูในทีวีมาเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ไข่ทาแต่ว่า ให้ใช้นมนี่แหละ นมที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้เนี่ย ทาได้ มาลองกัน คือเราก็เคยเคยลองมาแล้วแหละมันก็โอเคนะ เราก็เอานมมาเลยค่ะเมื่อกี้นี้ ช้อนตัก แล้วก็แปะไปข้างบน แปะไปอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบก็เคลือบเคลือบด้านบนนั่นแหละ คือถ้าใครที่ใครที่แบบว่าทำเป็นทำเก่งๆแล้วก็จะใส่ไข่แดงเพราะว่ากลัวมันจะไม่อร่อยก็ได้นะก็แล้วแต่แต่ถ้าใครอยากจะลองก็แบบเฮ้ย มันมันจริงเหรอพี่ดิบมันดีเหรออะไรเงี้ยลองสิคะ ไม่มีอะไรยากไปกว่าการทดลองแล้วก็ชอบก็ทำอีกไม่ชอบก็ไม่ต้องไปทำมันแค่นั้นเอง แต่สำหรับคนที่ขี้เกียจแบบเราเนี่ยคือดีอะอย่างเงี้ยดี ไม่ต้องมาทำไข่อีกนึกออกปะแล้วไข่ก็ต้องทิ้งไหม ใช้ไม่หมด เนี่ยค่ะ ทาเคลือบไปอย่างเงี้ยแล้วก็สักพักหนึ่ง ไม่นานหรอก รอสักแบบแค่ให้มันแบบดูเหมือนว่ามันจะพอซึมเข้าแป้งไปนิดนึงแล้วก็เอาเข้าไปอบค่ะเราจะใช้ไฟสองร้อยประมาณสักห้านาทีลองดูนะเมื่อกี้นะคะก็เอาเข้าเตาอบไฟสองร้อยแล้วก็รอห้านาทีคือจริงๆแล้วเนี่ยในทีวีเขาบอกว่าให้ใช้เตาคือเขาทำให้ดูอ่ะเขาเขาบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่เราดูแค่ว่าเขาบอกว่าใส่ไปในที่ย่างปลาแล้วก็ย่างแปดนาที เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยแล้วครั้งนั้นที่เราทำครั้งแรกที่เราทำตามเขาเลยนะก็คือมันไหม้เราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวครั้งนี้เราใช้ไฟสองร้อยแล้วก็ทำห้านาทีแล้วก็ดูเปิดออกมาดูก่อนถ้าสมมติว่ามันยังแบบมันยังไม่สุกพอก็เดี๋ยวจะค่อยๆใส่เพิ่มไปอีกครั้งละประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะเดี๋ยวสรุปได้ว่ากี่นาทีแล้วจะมาบอกระหว่างนี้ก็หิวปะกินมาม่าแป๊บหนึ่ง มันเป็นช่วงทำร้ายจิตใจ มันเป็นครัวดิบสีที่แบบน้ำลายไหล มันเป็นครัวดิบสีการทำเบเกอรี่แต่พอดีว่าทำตอนเที่ยงแล้วก็ข้าวยังไม่ได้กิน แล้วก็รู้สึกว่าการกินผัดหอยลายแห้งมัน มันดีระหว่างรอ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
อะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะแบบ จะคิดว่าเราทำลายหรือเปล่านะแต่แบบรู้สึกว่าผัดหอยลายมันเข้ากับสีปากเราอะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
อื้อหือ แซ่บ อยากได้ใบโหระพา อืม
ทำไมเป็นคนแบบนี้
อื ม
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ดีดี อยากได้หอยลายใส่จริงๆอ่ะ ต้องอร่อยมากแน่เลย อยากได้ใบโหระพา ชีวิตต่างประเทศนั่ง ใบโหระพาก็คือ เรื่องยากของชีวิตนะ ชื่นใจหมดแล้วอะ จนหยดสุดท้าย ห้านาทีแล้วไปดูก่อน ไปดูมาแล้วห้านาทียังไม่ได้เดี๋ยวขออีกห้านาที เมื่อกี้เรากดไปสิบนาทีใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันได้ประมาณ เก้านาทีแล้วอะพามาดู น่ากินเนาะ ฉันว่าโอเคอะสิบนาที ไฟสองร้อยแต่ว่าถ้าคน ไม่หรอกฉันว่าโอเคว่ะสิบนาที เนอะเดี๋ยวมันปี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 เราก็ปิดเลยนี่หว่า น่ากินมากเลยอ่ะ ร้อนๆจากเตาเลยทีเดียวเชียว ทาดาเสร็จแล้วครัวซองรุ่นเล็กมินิของเรานะคะหน้าตาเป็นไงมั่งดูน่ากินใช่เปล่าดูสิ ซึ่งแน่นอนนะคะก็จะต้องมีช่วงทำร้ายจิตใจซึ่งร้อนขนาดนี้ถามว่าทำร้ายผู้ชมหรือทำร้ายตัวเอง อันนี้ก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวต้องลองดู เดี๋ยวลองสักอันนึงก่อนกันละกัน ให้ดู ด้านข้างมันก็มีชั้นๆเห็นเปล่าเหมือนครัวซองเลย
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ร้อนอะ
ทำไมยังทำแบบนี้
อืม อร่อยจริงด้วย ร้อน เห็นไหม มันจะแบบว่า เป็นชั้นๆอ่ะ อืม อร่อย คือว่า แป้งแพนเค้กมันหวานไง มันก็เลยหวานอะแล้วก็ไอ้แป้งที่เอาไว้แผ่นอะไรนะพายชีสอะ พายชีสมันก็หวานมันก็เลย หวานแต่ว่าถ้าคนไม่ชอบหวานอาจจะไม่ค่อยปลื้มก็ได้นะแต่เราชอบหวานๆนะ ขนมมันก็ต้องหวานหวานถูกแล้วปะ ร้อน อืม อร่อย จบแล้วครัวดิบสีก็ ขอให้มีความสุขนะคะใครที่ ดูแล้วก็อยากทดลองไปทำก็หาพายชีสได้ก็ลองทำเลยเพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไทยจะมีแป้งพายชีสขายหรือเปล่า เพราะว่า ไม่เคยซื้อที่ไทยปะ <laughs> แต่คิดว่าน่าจะมีแหละอืมลองดูกันแล้วกันก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะมอมอยมอมอยมอยมอมอยมอมอย เบเกอรี่ของฉันสำเร็จแล้วครัวดิบสีเบเกอรี่มันดีดีอ่ะ อร่อยต้องกินอีก ถ้ามันเย็นมันจะต้องอร่อยกว่านี้แน่เลย ดีงาม อืม อืม ร้อน อืม
ทำไม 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 ทำไมยังทำแบบนี้ ใจเราเหลือแค่นี
อ้ร่อย
ให้